สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้ผมอยู่สี่แยกบ้านค้อนะครับสี่แยกบ้านค้ออำเภอกันทรารมย์จังหวัด Sisaket ครับพี่น้องพาพี่น้องมาชิมข้าวแกงป้าแตนะครับนี่ข้าวแกงปักษ์ใต้นะครับชื่อร้านว่าป้าแตนะครับพี่น้องครับ นี่ละพี่น้อง นี่แหละครับข้าวแกงปักษ์ใต้นะครับแล้วก็ก๋วยจั๊บทรงเครื่องก็มีนะครับพี่น้องครับมาเบิ่งเพิ่นขายอาหารเนียงแน่เด้อครับพี่น้องครับ
ตอนขายอยู่ก็ต้องสิบแปดปีง่ายออกมานี่เพราะว่าเซาเขามันบ่ไหว
ครับ นี่แหละครับพี่น้องครับข้าวแกงที่เพิ่นมีขายนะครับข้าวแกงปักษ์ใต้เดี๋ยวผมจะสั่งพะโล้กับลาบหมูนี่แหละครับพี่น้องครับอ้าวนี่แหละครับพี่น้องเจ้าของร้านเพิ่นก็นั่งอยู่นี่อ้าวสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับเป็นจังไดเนาะครับซื้อร้านข้าวแกงอ่าปักษ์ใต้ป้าแตนี่ขายอยู่ไสครับแต่ก่อน
แต่ก่อนขายอยู่กันทรารมย์ยังเยื้องปั๊มปตท
เยืองเยือง
สิบแปดปีครับ
เยืองเยืองปั๊มปตทกันทรารมปั๊มปตทขวามือเฮานี่เนาะแต่ว่าอยู่ซ้ายมือเนาะร้านเนาะ
แมนแมน ครับอยู่ใส่มืออย่างเยื้อง
สิบแปดปีเลยบ่ครับ
สิบแปดปีอยู่หัน้
โอ ครับบ้านนี้จังไดคือได้ใหญ่มาทางนอกอันสี่แยกบ้านขอน
เขาก็เปิดบริษัทขนาบข้างบัดนี้มุ้ยหมองจอดรถ
โอ้มองจอดรถบ่สะดวกเนาะครับเนาะ
ครับมุ้ยหมองจอดรถลูกค้าก็หายไปเพราะว่ามันจอดรถบ่สะดวก
ครับ ครับ
เขาย่างจากปั๊มมากก็ขามมาเป็นกิโล
โอ้มันก็บ่สะดวกเนาะครับ
บ่สะดวกครับก็เลยย้ายมาที่แยกบ้านค้อ
ครับ ใหญ่มาสี่แยกสี่แยกบ้านค้อเนาะ
ครับบ้านค้อ
ครับใหญ่มานี่จักปีแล้วครับนี่ตอนนี้
สองปีครับ
สองปีเนาะ
ครับครับบรรยากาศเรื่องที่ปลาก็เลี้ยงเอง
อ๋อบรรยากาศดีเนาะครับเนาะโอ้ปลาก็เลี้ยงเองเลยบ่ครับนี่
ครับผัดเป็ดปลาดุกเป็นเมนูขึ้นชื่อ
เป็น เออเป็นบ่อปลาอยู่นี่เลยเนาะมากินข้าวแกงก็ได้เบิ่งวิวได้เบิ่งปลาน้ำพร้อมเนาะครับ
มาจากโต๊ะปลาก็ได้เลยครับ
แม่นบ่ครับโอ้ปลาหลายเลยบ่ครับอยู่นี่
เป็นแสนแสนโต
โอ้ปล่อยไปเลยบ่ครับปลาหยังแน่ครับได้บ่นี่
ปลาคอปลานิ่นปลาดุกื
อ มอ้าวโอเคครับครับสำหรับข้อมูลขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับครับครับ
อ่านี่แหละครับพี่น้องเพิ่นได้ป้ายอาหารสะอาดรสชาติอร่อยด้วย Clean Food Good Taste นะครับพี่น้องครับร้านอาหารป้าแต
อันนี้ออกออกมาจะโดนแล้วล่ะป้ายนี่อาหารครับครับ
บ่ครับ อ่าผักฟรีพร้อมอีกตั้งหากคุณผู้ชมนี่ครับอ่าเบิ่งเบิ่งกับเขาเพิ่นอีกรอบหนึ่งเด้อพี่น้องเป็นอาหารปักษ์ใต้แท้ๆเลยครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับเดี๋ยวมาเบิ่งทั้งผีผักเด้อพี่น้องผักอะไรกันนะพี่กะปิครับทั้งพี่
มีมีผักอยู่ข้างสาน้ำเด้อครับ
ครับ
กะปิกับน้ำพริกกะปิกะปิ
เออน้ำพริกกะปิกะฟี่ผักกะฟี่พร้อมพี่น้องเบิ่งครับนี่ครับโอ้
น้ำแข็งน้ำเปล่าพี่
น้ำเปล่าน้ำแข็งน้ำเปล่าฟรีอีกนะครับพี่น้องนี่น้ำพริกนี่ผมเอาแล้วครับพี่น้องนี่ผมสั่งมาแล้วเดี๋ยวผมสิมาลองซิมให้พี่น้องเบิ่งได้ครับพี่น้องบ้านนี่
เออมีผักน้ำเด้อนั่น
ครับ
ผักใบบักม่วงเยอะมาก้
โอ
ผักสดเก็บกินเอง
ผักสดๆอยู่ในอยู่ในอันนั้นเลยเนาะครับเนาะธรรมชาติเลยเนาะเอาละครับพี่น้องครับ
แน่นอนร้านนี่มีมีมีผักสด
เดี๋ยวผมสิมาลองซิมให้พี่น้องเบิ่งได้ครับบ้านนี้ครับ เอาละครับพี่น้องครับผมก็สิมาลองซิมเบิ่งอาหารปักษ์ใต้นะครับของร้านป้าแตอำเภอกันทรารมย์ครับพี่น้องสี่แยกบ้านค้ออำเภอกันทรารมย์จังหวัด Sisaket เดี๋ยวสิลองซิมเบิ่ง น้ำพริกกะปิเพิ่นก่อนนะครับอันดับแรกเป็นจังได อืมโอ้ผักนี่จุใจเลยครับพี่น้องครับ อืม ทานผักเยอะๆมีประโยชน์อ้าว ผมสั่งลาบหมูนะครับพี่น้องลาบหมูล่องล่องลาบหมูกัน อืม โอ้ลาบหมูแซ่บพี่น้อง อืม เดี๋ยวมาลองเบิ่งพะโล้ครับพี่น้อง อันนี้พะโล้ด้วยครับอันนี้ อืม ได้รสชาติของอาหารปักษ์ใต้แท้ๆครับพี่น้องแต่คนอีสานขายนะครับพี่น้องครับ อือ อืม สรุปว่า รสชาติของข้าวแกงปักษ์ใต้ของร้านป้าแตนะครับสี่แยกบ้านค้ออำเภอกันทรารมย์จังหวัดศรีสะเกษเฮานะครับคุณผู้ชมครับรสเด็ดนะครับพี่น้องครับแนะนำทุกท่านเลยนะครับอยู่ริมถนน สองสองหกนะครับอยู่สี่แยกบ้านค้อเลยนะครับริมถนนเส้นสองสองหกที่จะเข้าไปยังอำเภอกันทรารมย์นะครับร้านก็อยู่ซ้ายมือเลยครับทำมาจากเมืองศรีสะเกษนี่ เลยไฟแดงบ้านค้อมานิดเดียวนะครับพี่น้องครับแต่อยู่ติดติดไฟแดงนั่นแหละครับพี่น้องครับเลยแยกสี่แยกบ้านค้อมานิดเดียว สามสี่เก้าเองนะครับก็อยู่ซ้ายมือเลยครับร้าน ข้าวแกงปักษ์ใต้ของป้าแตนะครับคุณผู้ชมก็เรียนเชิญทุกท่านนะครับอ้าวรสชาติอร่อยนะครับพี่น้องเอา เอาละครับพี่น้องแนะนำคุณผู้ชมเท่านี้นะครับลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ